สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลกับเหรียญพระปิดตาชินบัญชรมหาเศรษฐีหลวงปู่จือครับ วัดเขาตาเงาะอุดมพรนะครับ จังหวัดชัยภูมิกับปี สองห้าห้าเก้า นะครับ รูปแบบเหรียญก็ โอ้โห มีรูปแบบเหรียญคล้ายๆเหรียญ ปิดตาของหลวงพ่อแก้วเกสาโล จังหวัดระยองเลยนะครับโอ้โห เหรียญรุ่นนี้ก็จำนวนการจัดสร้างไม่เยอะนะครับจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่รวมทุกเนื้อนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นยัน โอ้โห ลืมดู ลืมไป ผมหมายเลขพิเศษผมครับ หนึ่งหกแปด ครับ รวยแน่นอนนะเนี่ย โอ้โห ด้านหลังก็เป็นยันประจำตัวของ หลวงปู่จือเลยนะครับ นี่ ด้านหน้าก็นี่ครับ ด้านหน้าก็ตอกสองโค้ดนะครับ โค้ดนี่ นี่คล้ายๆโค้ดใบโพด้านใต้ฐานและด้านบนครับ เป็นโค้ดอีกหนึ่งโค้ดหยดน้ำนะครับ นี่รูปทรงเหรียญค่อนข้างจะสวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจำนวนการจัดสร้างแต่ละเนื้อกันก่อนนะครับจำนวนการจัดสร้างสำหรับรุ่นนี้นี่สำหรับรุ่นนี้ครับใบรายการเนาะโอ้โหมีชุดทองคำด้วยนะครับเก้าชุดนะครับโอ้โหราคาจอง เจ็ดหมื่น เก้าพัน บาทเนาะแล้วก็เนื้อเงินหน้ากากทองคำจัดสร้างเก้าสิบเก้าเหรียญราคาจอง ห้าพัน นะครับ นี่ราคาจอง ห้าพัน เนื้อเงินลงยาแดงจัดสร้างหนึ่งร้อยยี่สิบสามเหรียญเนื้อเงินก็จัดสร้างที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามเหรียญทั้งหมดนะครับราคาจองก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเนื้อนวะหน้ากากเงินราคาจองห้าร้อยห้าสิบเนาะจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเนื้อฉนวนหน้ากากทองทิพย์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเนื้อปากก้าหน้ากากทองทิพย์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเนื้อสัตตะหน้ากากปากก้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟและทองแดงมันปูอย่างละ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยห้าสิบเก้าเหรียญโอ้โหราคาจองร้อยเดียวเดียวครับเป็นรายการร่วมบุญจริงๆครับพระสมัยปีสองห้าห้าเก้าครับดูดิแล้วก็มีชุดกรรมการทั้งหมดห้าร้อยเก้าสิบเก้าชุดราคาจอง หนึ่งพัน เองชุดกรรมการ ชุดกรรมการก็ประกอบไปด้วยเนื้อนวะเนื้อฉนวนเนื้อปากก้าเนื้อทองทิพย์นะครับโอ้โหโคตรคุ้มค่าเลยนะครับแล้วก็มีสร้างถวายวัดแจกศูนย์จองเนาะเป็นเนื้อทองทิพย์ไม่ตัดปีกโค้ดพิเศษนะครับ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง องค์นะครับมีเนื้อต่างๆด้วยนะครับถ้าเป็นไม่ตัดปีกนี่โอ้โหถือว่าเป็นรายการพิเศษนะใครได้ไปเก็บให้ดีนะครับมีเหรียญตัวอย่างโค้ดตัวอย่างด้วย สิบสี่ เหรียญนี่รวมทั้งหมดดูนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญอ่ะไปดูเหรียญตัวอย่างรายการอื่นนี่ครับนี่คือเนื้อนวะลงยาลายธงชาตินะครับอือหือสวยเนาะ นะครับแล้วก็นี่นี่ชุดกรรมการนะเนี่ยเนื้อปากก้าลงยาสีแสดโอ้โหเหมือนสีแดงเลย <laughs> แล้วก็นี่โอ้โหนี่ครับรวมทุกเนื้อเนี่ยชุดกรรมการทั้งหมดได้สี่เหรียญตามนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อนวะลงยาลายธงชาติเนื้อฉนวนลงยาแดงเนื้อปากก้าลงยาสีแสดและเนื้อทองทิพย์ลงยาน้ำเงินนี่ราคาจอง หนึ่งพัน บาทนะเนี่ยโอ้โหเลขผมหนึ่งหกแปดซะด้วย วันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับมีโชคมีลาภสวัสดีครับ